โอเคนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรดีๆนะครับผมพี่แนะนำเลยนะครับร้านพี่เองนะครับผมก็ใครที่เติมเพชรร้านพี่นะครับพี่บอกได้เลยว่าเพชรพี่ลงอาคมไว้แล้วนะครับผมใครมาเติมกับพี่นะฮะก็เพชรคือแบบจะสุ่มได้ของง่ายมากที่สุดในโลกนะครับคือพี่บอกครับพี่ไปทำอะไรมานะครับคือมันเป็นความรักของจักรวาลนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากเติมเพชรร้านพี่นะครับผมก็สามารถ add Facebook ส่วนตัวพี่มาได้เลยนะครับผมก็หน้าตา Facebook พี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็รอๆหน่อยนะครับคือแบบเป็นลูกณเดชน์อะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็โอเคนะครับใครที่อยากมาเติมเพชรร้านพี่นะครับผมก็มาเติมได้เลยนะครับผมก็ร้านพี่นะฮะก็เติมระบบเมลพาสนะครับผมก็ยังไม่รับเติม UID นะจ๊ะเพราะว่าแบบมันน้อยๆอ่ะพี่ไม่อยากให้ใครเติมไงเพราะว่ามันน้อยๆมันไม่คุ้มนะครับผมก็สามารถมาเติมร้านพี่ได้นะครับผมก็พี่รักทุกคนนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเลยนะครับช่อง 4GX นะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับการปักธงนะครับก็มีน้องๆหลายคนขอมาเยอะมากนะครับให้พี่ปักธงแล้วก็ขอวาร์ปสาวนะครับผมก็คลิปนี้นะครับพี่ก็จัดมาแล้วนะครับเราจะมาแต่งตัวกันในธีมแบบน่ารักน่ารักหมีน้อยแบบนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้พี่ก็เปิดร้านเติมเพชรนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาเติมกับพี่นะครับผมก็เป็นไงบ้างครับสไลด์ได้เพชรพี่ไปก็ไปสุ่มของก็ดวงดีกันหลายคนนะครับเห็นทุกคนแชทมาบอกนะครับว่าเพชรพี่สุดยอดเลยนะครับลงอาคมเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับเพชรพี่คือแบบมันแบบมันดีไงแบบลงอาคมเงี้ยสุ่มอะไรก็ได้อะไรเงี้ยทุกคน ถ้าเพื่อนดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับจุ๊บ
นี่ดีกว่า
เฮ้ย ฮะคนนี้ดีกว่ามาเฮ้ย
นี่สิ
มา ให้หัวใจให้หัวใจ หนึ่งสองเอ้า
พี่เราต้องใช้แผนปักธงแล้วล่ะ
ใช่มันไม่สนใจเรามาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
มา ปักธงใส่หน้า
มา หนึ่งสอง สาม
Save me, I needed you to save me.
หนึ่งสอง
But every single time you break me, every single time you break me.
สาม
โอเค
เดี๋ยวไม่ สนใจเหรอ
number one
เดี๋ยวแล้วก็ตามด้วยสกา
ไม่มี
<laughs>
อืมยืนมองกันเป็นแถวเลยงงนะ งงนะ
งงนะไม่สนใจเหรอเอ้ยมันยืนชะงักเลยว่ะมันยืนลองเดินไปให้หัวใจใหม่ดิ ดูดิลองดู มา ให้หัวใจหนึ่งสอง สาม ปัง ตึงเกินครับ <laughs> เอ้ยตอนแรกไม่มีใครเสมอเราเลยตอนแรกเดินหนีเราเลยเอ้ยเราพิมพ์ที่แจกวาร์ปหน่อยเท่จังพี่นี่
ตึงเกิน
ราชาหล่อที่อ๋อคำว่าราชาพิมพ์ไม่ได้แจกว่าหน่อยครับแจกว่าหน่อยครับ เย้เราว่า เย้แต่ว่าปักธงมันแอคได้
ไปพี่ซ้ายซ้าย
ทำไมเฮ้ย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  เฮ้ย บอกเธอ ยืนหน้ากระดานยืนหน้ากระดานนี่เธอนี่ ครับนี่ให้หัวใจก่อนให้หัวใจพร้อมกันมา 1 2 3อี เฮ้ยให้หัวใจคืนมา จะท่าไม่ตายเลยแล้วกันมา 1 2 3
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies.
กี่เอ้ย ขอวาร์ปขอวา ร์ปขอวาร์ป ขอวาร์ปได้ไหม น่ารักเกิน <laughs> เฮ้ยเยสน่ารักเกิน เดี๋ยวเขาไปกันแจกวาร์ป แจกวาร์ปหน่อยแจกวาร์ปหน่อย
วับ
อ่ะ นฤมล
นะ
นี่ <laughs> คนหลังให้เลย
เย้ได้สอง
ได้สองว่ะปะ เฮ้ยห้องนี้จะมีเหรอวะดูดิดูก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อาหมวยอาหมวย
นี่ นี่ นี่ก่อนเนี่ยเฮ้ยเขาหยอดแล้ว เธอ เฮ้ยโอเคมาเดี๋ยวเราให้หัวใจพร้อมกัน 1 2 3นี่ เฮ้ยมาแอค AK หน่อย1 2 3อ๋อเฮียลืมกดสัตว์ <laughs> เอา มาปักตรงพร้อมกันมา1 2 3เย็ดว่ะ เฮ้ยก้มลงว่ะก้มลงว่ะ <laughs> บอกว่าแจกวาร์ปได้ไหม ได้เย็ดเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเย็ดเอ้ย ลงช่องไหนครับ
ช่องคลอดต่อไป
<laughs>
อ่ะเขาไม่พิมพ์วะ
เฮ้ยเขาไม่พิมพ์มา รออยู่นะ
เพลงนี้ต้องเข้าละจะรอเธอที่สมิลา
เออเฮ้ยมีคนท้าเลย1-1อะไร
โน
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยชื่อนิวเหรอ
เนโกะ
เนโกะนิวเนี่ยโอ้เรียบร้อยไอ้สัส เฮ้ยเดี๋ยวไปหาคนนี้ก่อนคนนี้เข้าถามช่องอยู่
พี่คนไหนดีวะ
ฮะไหน
ยูมิ
อุ้ยคนนี้เฮ้ยเข้ามากับบัวปะเนี่ยดูก่อน เฮ้ยมาเดี๋ยวให้หัวใจพร้อมกันมาหนึ่งสอง สาม นี่เฮ้ยเย็ด AK หนึ่งสอง สาม เยโดเฮ้ยเขาหัวเราว่ะมาหนึ่งสอง สาม
Just like a soldier, I keep on moving forward.
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มันก่อนแจกวาร์ปหน่อยครับ นี่แจกวาร์ปหน่อยครับ เอาเลยแอมเง่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เฟซของเขาแล้วนะครับก็ เอาว่ะเฮ้ย
นี่
นี่ขึ้นบนนี้เลยนี่
โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาแอดมินดีๆสักคนนะครับผมก็แนะนำคนนี้เลยนะครับแอดมินอาร์ตนะครับผมเขาก็สามารถรับกลาง Free Fire นะครับผมก็ใครที่อยากจะกาง Free Fire หรือว่าซื้อขาย ID เกมนะครับผมก็สามารถทักหาแอดมินอาร์ตได้เลยนะครับนอกจากเขาจะเป็นแอดมินแล้วเขาก็ยังมีเพจซื้อขายรหัส Free Fire นะครับผมก็แอดมินอาร์ตนะครับใครที่มองหารหัส Free Fire ถูกๆและดีนะครับอย่างแบบนี้เลยนะครับหมวก F ก็มีนะครับก็สามารถติดต่อเพจนี้มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม
มาให้หัวใจให้หัวใจ นะหนึ่งสอง สาม X A K X A K มาหนึ่งสอง สาม เนโน โอเคตามด้วยท่าไม่ตายมาหนึ่งสอง สาม ลงไปหาลงไปหาลงไปหา แล้วให้หัวใจต่อมาหนึ่งสองสาม เย็ด
เย้เขามีใจ
เขามีใจว่ะเดี๋ยวเพิ่งก่อน แจกวาร์ปหน่อยครับ เฮ้ยเขินเลยเฮ้ย
ขันแรก
เฮ้ย พิมพ์ก่อนขอวาร์ปหน่อยครับ เนี่ยชาเขียวจุดเหรอ เยส
ใช่พี่
เยสเอาเฮ้ย เอามาปักเข้าอีกสักทีมาหนึ่งสองสาม เอากดไม่ทันเฮ้ย ไป
ป่ะ พี่คนนี้ลูกหมี FF
เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเฮ้ย เออ แม่งไม่ได้ว่ะตรงเนี้ยตรงนี้ว่ะเออนี่ มาให้หัวใจให้หัวใจมาหนึ่งสอง สาม นี่ เจ็ด
เขาก้มอ่ะเขาก้มอ่ะ
เอ้ยก้มว่ะก้มว่ะมาเราจะ AK หน่อยมาหนึ่งสอง สาม เดี๋ยวเอ้ยขำว่าเฮ้ยโชบูย่าว่ะ เย็ด
จับละ
มาถ้าไม่ตายหนึ่งสองสาม
Just like a soldier, I keep on moving forward,
แล้วก็ให้หัวใจมา
always getting closer,
3
marching till it's over.
เดี๋ยวเขาพิมพ์ว่าอะไรวะพิมพ์อะไรวะเฮ้ยได้หัวใจแล้วว่ะเฮ้ย
พิมพ์อะไรวะอ่าน มีใจอ่ะ
เดี๋ยวผมจะพิมพ์ก่อนว่าแจกวาร์ปหน่อยครับ เฮ้ยแจกวาร์ปแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะวาร์ปอะ เย้ได้แล้วว่าอ่านไม่ออกนะครับทุกคนครับเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะทีมงานเรานะฮะก็โอเคนะครับคนนี้เลยนะฮะ นี่เราทำอะไรต่อดีวะ
หัวใจแล้วก็ออก
เออมา
อุ้ย
คนละฝั่งเลยก็ได้มานี่ มาหนึ่งสองสาม นี
สวย่
ปักธงก่อนไป หนึ่งสอง สาม
ชิวๆเพื่อน
ไป เจ็ดโอ้เฮ้ยคนนี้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 
ไหนวะพี่
นี่ไงคนนี้ไง
เฮ้ย
เดี๋ยวมาให้ใจเขาก่อนมาหนึ่งสองสาม เดี๋ยวไม่ทันอีก นี่ เย็ดเอาว่ะเอาว่ะ
เย้
ไอเคไอเคหนึ่งสองสาม
ปัง
เดี๋ยว
เตรียมตัว
มา เตรียมหน้ากระดานเตรียมหน้ากระดานมาหนึ่งสองสาม
เข้าไปรุ่น
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
อีกทีนึง
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
หนึ่งสอง สาม
It's impossible.
เอ้ย
เย้
แล้วก็บอกว่าขอวาบหน่อยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเขาไม่ตอบว่ะพี่
มันรู้จักวาร์ปเปล่าวะ แจกวาร์ปหน่อยครับ อ้าว
เฮ้ยได้พี่
เฮ้ยยีดได้ว่ะ
เฮ้ย
เพราะไม่มีอ้าว
ไม่มี
ยีดเอ้ยแต่คนนี้ละกันยีดได้ว่ะ
ปักธงเลยพี่
มาหนึ่งสองสาม
เย้เค
โอเค ไป
พี่คนนี้คนนี้
ไหน เยโด
เนี่ย
เยโดเฮ้ยเขาหนี
เอาเฮ้ย
เฮ้ยอย่าหนีดิผู้สาว
เจ็ดตัว
เดินตามเราเดินตาม มาให้หัวใจให้หัวใจหนึ่งสองสาม มาถ้าไม่ตายหนึ่งสองสาม ว่า แจกวับหน่อยงับ ปัง อะไรเซโนยีด
เซโน
เซโน
เย้
เซโน เฮ้ยเขาเด่นกระเด็นกระเด็น
ปาพี่หัวใจก่อนออกว่ะ
เฮ้ยใช่ใช่มาหนึ่งสองสาม เอเคเอเคหนึ่งสองสาม
พี่เขาบอกปักใหม่ให้หน่อย
ได้ ตรงหลังเอาเลยมา
มาดิ
หนึ่งสอง สาม กดไม่ทัน
สวยงาม
สวยงาม ตามด้วย AK
แล้วก็รอ
หนึ่งสองสาม เจ๊กดพร้อม
โคตรหล่อพี่ พี่ผู้สาว
เจ๊นี่ มาหัวใจหัวใจหัวใจ หนึ่งสอง สาม
เอ๊ะแฟนเขายืนอยู่ห่างๆนั่นนะ
เจ๊โอ้เจ้า
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มา หนึ่งถ้าไม่ตายนะถ้าไม่ตายหนึ่งสอง สาม
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize
แจกวาร์ปหน่อยครับ เย็ด
เฮ้ยพิมพ์ร้านใช่ล่ะ
เฮ้ยพิมพ์อะไรวะเฮ้ยพิมพ์ลี่ว่ะเย็ดโอเคนะฮะโอเคเฮ้ยมานี่
พิมพ์ลี่ เย้
ปักธงปักธงปักธง หนึ่งสองสาม เยโด โอเคนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้พี่ทำการหาวาร์ปสาวอีกนะครับผมก็สามารถเม้นได้เลยนะครับแล้วก็เราก็มากับทีมงานนะ ผู้ที่เรียกได้ว่าโดนสาวทิ้งบ่อยเหลือเกินนะฮะผู้ที่คุยพร้อมกัน10 คนนะฮะคนนี้นะฮะเก่งมากเลยนะครับไหนฝากตัวหน่อยนะฮะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ ขึ้นมาไปด้วย
<laughs> โอเคนะครับผมก็ตัวคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีคนดูหน่อยเลย
สวัสดีครับ